หรือศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเราตั้งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งก็
ครับ
ตอนนี้ก็สองปีแล้วใกล้ๆสองปีแล้วประเด็นคืออย่างนี้ครับแรกๆที่เราเจอเนี่ยต้องยอมรับว่า คนที่ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างเปิดบัญชีม้าไม่ว่าจะเป็นถูกหลอก ให้เปิดบัญชีม้าเนี่ย เมื่อมิจฉาชีพเขาเอาบัญชีท่านไปแล้วเนี่ยเขาจะไปเปิดบัญชีเมื่อสองปีก่อนนะครับ โดยใช้เลขสิบสามหลักเนี่ยสี่สิบ ห้าสิบบัญชีเลยเพราะแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มีการตรวจสอบกันเพราะว่าเป็นสิทธิ์ถูกไหมฮะทุกคนก็มีสิทธิ์เปิดบัญชีสมัยก่อนเราเด็กๆขับรถไปไหนอยากจะได้กระปุกออมสินแล้วก็ไปเปิดบัญชี
อืม อ่าเปิดกันง่ายมาก
นั่นนี่ความสะดวกเปิดกันง่ายมากเออที่เราเจอเนี่ยก็คือว่า แรกๆเนี่ยสองปีที่แล้วเนี่ยมิจฉาชีพรายเนี้ยเมื่อเปิดบัญชีแล้วเนี่ย เช้าวันจันทร์หลอกผมนะครับ ตอนบ่ายๆ ก็ชื่อนามสกุลนี้แหละบัญชีม้าเหล่านี้แหละหลอกคุณสมบัตินะครับเย็นๆหลอกอีกท่านหนึ่งคือหลอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นคือมาตรการที่เราเห็นว่าถ้าอย่างนี้ ถ้าสิบสามหลักเดียวกันเนี่ยเราจะ ดำเนินการระงับทุกบัญชีเพื่อเป็นการกำจัดบัญชีม้า
อืม
ในระบบ
ครับ
นะครับซึ่งมาตรการนี้ก็ได้ผลดีมากนะครับบัญชีม้าเนี่ยพอชื่อนามสกุลเดียวกันสิบสามหลักเดียวกันเนี่ยหายไปเลย
อืม
ซึ่งผลที่ตามมานั่นคือบัญชีม้าราคาสูงขึ้น
อืม
นะครับแล้วอีกอย่างที่มิจฉาชีพขยับตัวคือ เขาก็เลยนำเอาม้านี่แหละไปจดทะเบียนนิติบุคคล นึกออกไหมครับจดบริษัทเพราะการจดบริษัทเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นตัวชี้วัดประเทศไทย
อืม
ทุกประเทศดีกว่าเป็นตัวชี้วัดว่าการทำธุรกิจที่ดีหรือการที่ส่งเสริมให้คนเปิดบริษัทง่ายเนี่ยเป็นตัวชี้วัดความเจริญของประเทศเลยนะครับแข่งขันกันใน ยู เอ็น เลย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการซึ่งพอเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็ประสานไปยังกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ครับ
ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
ก็ไปดำเนินการแล้วกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยก็ทำได้ดีมากครับเอาชื่อนามสกุลของคนที่เรายืนยันด้วยมิจฉาชีพแล้วเนี่ยตามปปงตามตำรวจเนี่ยเข้าไปปั่นอยู่ในถังของ นิติบุคคล
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นข่าวชัดเจนเลยคือว่า ก็เริ่มนะตอนนี้ก็คือทำมาสองปีแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรียกว่าทุกอย่างระบบเชื่อมโยงกันดีขึ้นมาก
ครับ คือตอนนี้มันลิงก์กัน
มันลิงก์กัน
โอเค
เราก็พบว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกำลังฟ้องร้อง สี่พัน บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงพี่น้องประชาชนและฟอกเงิน
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้วอันนี้ก็ในส่วนที่ทำไป
ครับผม ครับ
นะครับแล้วตอนแรกๆเนี่ยพอชื่อนามสกุลเนี้ย ผมลืมเล่าไปว่านอกจากเปิดบัญชีแล้วก็เปิดคริปโตเคอเรนซีด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ่าพอตอนนี้เราเชื่อมโยงข้อมูลกับธนาคารกับสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็กลายเป็นว่าคริปโตเคอเรนซีก็ ไปไม่ได้แล้วเพราะทางนั้นเนี่ยเขาใช้บล็อกเชนมันตามได้ง่ายกว่า
อืม
ถูกไหมฮะ ที่ผ่านมาเนี่ย ม้าหายากมากนะครับก็ต้องยอมรับว่ามาตรการนี้มีอย่างนี้ก่อนหลักการของมันคือมันเกิดอย่างนี้แหละเราจึงระงับ นะครับต่อมาเนี่ย เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยพรกที่เราใช้คือพรกป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ปรับเป็นเวอร์ชันสอง
ครับ
คือทำให้ดีขึ้นก็มีมาตราเจ็ด เกี่ยวกับเหตุอันควรสงสัย
อืม
ตรงนี้เนี่ยคือทางคณะกรรมการพรกเนี่ยมอบหมายให้กับ หน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างเช่นสำนักงานกสทช ที่กำกับดูแลค่ายมือถือเนี่ยไปคิดมาตรการเชิงรุกนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไปคุยกับแบงก์พาณิชย์ไปคิดมาตรการเชิงรุกมาตัวอย่าง
ครับ
นะครับตำรวจก็ไปตั้งหน่วยในการที่จะ เชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็ไป รีบไปเห็นข้อมูลที่ต้องสงสัยแล้วก็ไปรีบไปจับกลุ่มนะครับผมขออนุญาตไปยกตัวอย่างที่กสทชก่อน
ครับ
กสทชเนี่ยมองแล้วบอกว่าเหตุอันควรสงสัยคืออะไรเรามองว่ามิจฉาชีพมาโทรไปหาผู้คนมากมายเลย เขาก็บอกว่างั้นถ้าโทรเกินวันละร้อยครั้งอ่ะบุคคลธรรมดาเธอโทรเกินวันละร้อยครั้งเนี่ยต้องระงับ
อืม
ผมก็ถามทุกท่านนะครับว่า คนธรรมดาโทรเกินวันละร้อยครั้งไหม
คนธรรมดาไม่แต่มันก็อาจจะมีอาชีพของคนที่เขาทำได้ครับผม
ไม่ ถูกครับ ถูกครับก็เขาก็ตกลงว่าเหตุอันควรสงสัยก็เจออาชีพอย่างที่ คุณภูมินาถบอกครับว่า Grab Rider
ครับ
ขายประกัน
อืมอืม
ก็ต้องมาปรับ
อืมอืม
ก็มาปรับกันก็มาเปลี่ยนกันอันนี้คือตัวอย่างของของของภาค
ครับ
โทรคมพอภาคธนาคารเขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยในเมื่อห้าหมื่นต้องสแกนใบหน้า
อืม
งั้นถ้ามันเราจะเห็นเลยครับ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน
อ่าอ่า
เข้าทุกวัน เขาก็ระงับ
อืม
หรือบัญชีที่เพิ่งเปิดวันนี้ นะครับแล้วเงินเข้าทันทีเนี่ยมันผิดปกติ
อืม
ก็ระงับ แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ครับ
อันนี้ก็เป็นมาตรการครับที่เป็นการเพิ่มขึ้น เราก็ตอนนี้ที่เห็นเร็วๆนี้ก็คือว่าตำรวจตั้งวอลลุ่มขึ้นมานะครับโดยโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็จะได้ข้อมูลจาก เอ โอ ซี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายบัญชีที่รวดเร็ว
ครับ
หรือได้ข้อมูลจากธนาคารที่ ที่เห็นว่าบัญชีนี้ ไม่เคย ปรากฏการเคลื่อนไหวและปรากฏ
อืม
เคสที่เราเห็นคือเคสคุณตาคุณยายคุณคุณป้าคุณตาเนี่ยครับ
อ่ะคุณคุณป้าที่ตามไปถึงบ้านเลยอ่ะอันนั้นเป็นต้น
ครับเพราะเราอะเห็นว่ามีตังฝากอยู่ระดับหนึ่งไม่เคยขยับเลยแล้วอยู่ดีมาขยับล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งธนาคารเนี่ยเขามี คุณวุฒิวิชาชีพครับเขามีมาตรฐานทางวิชาชีพเขาเขารู้ว่าอย่างนี้มันผิดปกติ
ครับ
ก็ส่งข้อมูลไปที่เราเราก็ให้ตำรวจไปเตือน
อ่า
เชื่อหรือไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็หยุดสตังค์ได้
ครับผม
ประเด็นคืออย่างนี้ครับพอเรากระจายออกไปเยอะๆเนี่ยมิจฉาชีพออกตัวลำบากอ่ะผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับเพียงแต่ว่าผมมองว่า กระแสนี้มันขึ้นมาในเร็วมากวันอาทิตย์วันจันทร์มีโซเชียลมาเต็มไปหมดเลย ผมขออนุญาตพูดเกินไปอีกนิดนึงเราก็เลยเปิดรับคู่สายที่มันเพิ่มขึ้น ปรากฏว่าที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่เนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับสิบโมงเช้าวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโทรมาหาเราด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะถอนอายัดเอ้ยอยากจะถอนการระงับบัญชีเจ็ดวันเนี่ย
ครับ
หกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ยอมบอกชื่อนามสกุล ไม่ยอมบอกเลขสิบสามหลัก ไม่ยอมบอกธนาคารที่ตัวเองถือครองอยู่ อันนี้เป็นข้อสังเกตของคนทำงานนะครับเหลือประมาณสัก ยี่สิบไปปลายเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอมบอก แล้วก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ปลดได้ นะครับคำว่าปลดได้คืออะไรพรกเราเนี่ยมีอำนาจในการระงับบัญชีชั่วคราวเจ็ดวัน นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตำรวจ ที่ผู้เสียหายต้องไปแจ้งความแล้วก็ต่อด้วยปวิอาญา
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น อำนาจของตำรวจอำนาจของปปงแหละ คนที่โทรมาที่ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยนะครับจะ ปลดการระงับชั่วคราวได้ถ้าผ่านหลักเกณฑ์สามข้อครับข้อที่หนึ่งท่านไม่ได้ติดหมายอายัดของตำรวจหรือปปงหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับข้อที่สอง วงเงินของท่านเนี่ยอยู่ในขั้นต่ำที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารเนี่ยตกลงกันและยอมรับได้
แปลว่าอะไรฮะอันนี้ไม่เข้าใจฮะโทษนะ
ก็คืออย่างเช่นสมมติเราเคยบอกว่า สามพัน บาทนะครับเป็นอาจจะเข้ามาจริงเกี่ยวพันกับมิจฉาชีพจริงไม่เกี่ยวไม่มีนะครับเพราะเราตามเส้นทางการเงิน แต่ถ้า สามพัน บาทเนี่ยเหมือนกับดำรงชีพอะคงไม่ได้มีลักษณะการฟอกเงิน หรือการ มิจฉาชีพการกระทำของมิจฉาชีพ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในข้อที่จริงพอเราประกาศไอ้ตัวเลข สามพัน ไปนะครับที่ผมไม่พูดเมื่อกี้เพราะว่าประกาศตัวเลข สามพัน ไปเนี่ย
มันก็จะสองพันเก้า
ก็ปรากฏ สองพันเก้า สองพันเก้าสองพันเก้าสองพันเก้า
อ่าอ่าผมเข้าใจโอเค
อันเนี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่เราตกลงกันแล้วก็เป็นตัวเลขที่เราเข้าใจ
อ่ามีมีมีตัวเลขที่มีการตกลงกันภายในโอเคอืมอืมอืม
มีการตกลงกันภายในครับ อันที่สามคือตัวเลขอาจจะสูง
ครับ
แต่การตรวจสอบแล้วเนี่ยพฤติกรรมอื่นๆนั้นเนี่ยไม่เคยปรากฏ หรือการใช้บัญชีที่ผ่านมาในอดีตนั้นเนี่ย
อืม
ไม่เคยปรากฏว่าเกี่ยวโยงกับมิจฉาชีพแล้วก็จะปลดให้มีมีสามเงื่อนไขนี้ครับที่เราปลด
ครับ ครับผม
ก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับที่ผมบอก